โอ้ย
โอ้วานจังได๋ก็ถือเลยเว้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่เนาะ
ใหญ่อยู่ครับผม
โอ
เห็นบ่ค้รับทำใหญ่ครับ ใหญ่กันใหญ่
เข้าท่าเข้าท่า เอาไหมโลเตรียมพร้อม
วานจังได๋ก็ถือไม่รู้ รับตาวานยังถือเลย
เห็นว่าบาทเดียวเห็นว่านี่พ่อเลยบ่นี่มีหอดปลาขาวผม เนี่ย
ตาวาน รับตาวานมันสิ
มาตรฐานของเขาอยู่
งงงง
รับตาวานกับรับตาเหี่ยวคือกันครับผมสวัสดีครับผมเอาหนอจากวันใส่ใจครับผมเมื่อนี้ก็สิออกไปทุ่งนาไปหาวานหงวานแหครับผมตามสไตล์ อ่าอีสานบ้านเฮาครับผมอีสานบ้านเฮา นั้นบ่อดแนวอยากแนวกิน เพิ่นว่า บัดยามหา หาจนสิตายคือกันน้องครับพี่น้องไปครับผม เอาบ่เห็นเฮาบ่สั่งเอามันกับบ่ได้คือว่าแล้วครับพี่น้องไปไปไปเบิ่งบ่ดีครับผม ให้ลูกหลานไปนอนถาครับไปเลยบ่าวน้อง สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับผมบอกกันครับบ่าวน้องมาจากก่อน ซอยนะครับเนาะ ไปเที่ยวครับ ไปหากินหมานครับผมอ่าผมก็รอจะหากินหมานเนาะเป็นว่าเอากับไปกันครับไปไปให้ลูกหลานไปนอนถา ครับผมผ่านไปผ่านมากอ่ะอุดหนุนบักแตงโมไอ้ร้านหมูผมนะครับผม อ่าร้านผาพุทธะครับ แตงโมแตงโมมีขายประจำครับผม อ่าก่อนจะเอาพวกพวกกระเรื่อนะครับเนาะโอ้งัวงามเนาะป๋า อ่า งัวควายมันงามครับ บรรยากาศยามแลงครับผมพอผ่านไปผ่านมา ก็ได้เบิ่ง อ่าพืชผลทางการเกษตรแรงๆก็ ยังมีให้เห็นนะครับเนาะนี่ สวนเถายายล่าครับผม สวนใน ไม่ยายล่าครับ อันนี้พริกเขียวครับพริกเขียว เออสูบน้ำเจ็ดสิบกแล้วครับนั่นนะ เอออันนี้ก็มันพริกเขียวแล้วครับเนาะ เออไปครับไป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 จับปลากันครับ ตอนนี้บ้านน้องกำลังเดินทางเข้าสู่บ้านโคกเจริญครับผมเป็นสระอ่าของเซียวครับผม อ่าประเสริฐสุขสนิทบ้านโคกเจริญครับผมเลี้ยว เจอสามแยกแล้วเลี้ยวซ้ายครับผมอีกข้างหน้าร้อยเมตรไปครับผมไปไปไป ครับผมพอพอถึงสามแยกนะครับเนาะ สามแยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ อ่าเลี้ยวซ้ายเข้าไป โคกเจริญซิตี้ ไปไปไป ไปเลยครับผมไปงั้น ผมหลังจากที่เฮาขี่เขามา เฮาก็เลี้ยวโอ้ย เฮาก็เลี้ยวเข้ามาครับผมนี่ครับ วัดแล้วก็ไป สวนเพื่อนประเสริฐสุขสนิทครับผม ไปหากินปลาครับ ส่วนไอ้เพื่อนสันเพื่อนประเสริฐเท่าอะ ขี่เขามา นี่ครับผม เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ สิมีสระ เอาขี่เข้าไปเลย ลูกไส้ไม่รู้วันเฮถ่ายอยู่ครับ วันนี้พี่ไมโลวานเหรออยู่ไม่รู้ไมโลอยู่หรือเปล่า ใส่ละไมโล บ่เป็นหยังครับผมเดี๋ยวบ่าวน้องวานเอง กา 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 สวนเกษตรพอเพียงครับพร้อมที่จะหว่านแล้วครับ โอ้ดังไฟครับ ก็ว่ากำลังสิว่าสิดังไฟ ไมโลครับไป ลูกไส้ครับมากับเพื่อนเพื่อนครับเอาเอาดังไฟดังไฟ สวัสดีครับผมไปไหนไมโลวานเฮวะเอาเอาโดดลงเลย โอ้ยจำกันได้ตัวนี้คุณคุณตัวนี้ ไม่น้องไมโล เอาเอาวานเฮนี่นี่เอาเฮทีวานนั่น
ที่ลาดีป้าม นี่อันนี้กันทีกัน
เฮทีมันได้นั่น
ก็ประมาณนี้ นี่ก็ทีกันนี่สิบเอ็ดสอง มาลุงผม โอ้ เอามาวางนี่
เอาเอาวานเลยวานเลยเดี๋ยวดังไฟไปถา
เว้ย จริงไหมวะ ก่อนดีนะ
มื้อนี้ทีมงานไมโลพร้อม บุก มาครบทีมเลย บอกว่าแต่พี่เน่นพี่เสี่ยงพี่หยังก็มาหมด เอา
นี่นี่ยูโรนี่เจ้านานี่
เอาเอาโอ้มีแต่เซียนแหตัวนี้โอ้
แตก
มีแต่เซียนแหมันตัวนี้
แล้วเฮียแต่กูสิโต๊ะมา
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มห้าวไม่โลอย่าเพิ่มห้าวสามมันลึกสามมันลึก
มึงห้าวเหรอ ห้าวเหรอ
<laughs> โอ้มุกจัดมุกจัดตัวนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันน่ะ โอ้ยใส่เสื้อเลยนี่หว่า อยากโซนมนมไงผม ยูโรโซนมนี่
นี่เสียงหน่อยกำลังลงแล้วครับ
ลึกบ่
อืม
พี่บอกอ้ายมันไปหาพันเรื่องมาดิ หาหยังซื้อเดี๋ยวเนาะ ตามหาตู้มึงอยู่นะ เออให้แต่เมงว่าหล่นตัดหลักใส่อีก
ตอนนี้เล่าออกจากไอ้การเป็นเน่นเหรอเพิ่นว่า ไอ้เป็น เป็นสังกะรีแล้ววะทีนี้
เหลือแต่ ไม่บัว
โอ้ยไงในสุดว่าไม่โลนั่นด้วยสู่ปลาสันนี่ว่าได้
เดี๋ยวตัวหนึ่งไม่รู้เดี๋ยวตัวหนึ่ง
สามตู้เลยนะต้นหอย
กดก็มีนะ ที่กาเลยเมื่อไหร่ ยาพึ่งห้าวกูสิส่งไปงม หาวแล้วเรียบร้อยค่อยวันไหม
อย่าเพิ่งห่าวอย่าเพิ่งห่าว
มึงห้าวเหรอไอ้สัส ไม่ห้าวอันนั้นได้
อย่าห้าวบ่
ปรากฏติไม่หล่น
กูว่ามาถือป้าจากตัวดอก คือตาย มึงวานเอาอย่างนี้ มึงวานเอาอย่างนี้
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสาเปลี่ยนสา
มึงวานเอาอย่างนี้ เนี่ยตัวนี้ไม่ต้องงม
โอ้ไม่รู้
ก็เปื้อน
วันสามรอบละ สามรอบเลยสองตัว
ไม่ชื่อเนี่ย ไม่จุด
เสียงมอไซค์มาแล้วครับ
มันหนาโดดลงน้ำเลยว่ะคนอื่นเขายังไม่ทันเปียกกูเปียก
เสียงมอไซค์มาแล้ว
จับเงี้ยสันโอ้ด็อกเตอร์ ว่าเด็กว่ามันโดน
เอาไมโลเต็มที่แหใหม่โอ้ โหวานแห
งมงม
แตกสุดจอม
งมบ่หอด
วานเร็วกับพากันวานซานี่วานมันสีใดนี่ ไฟติดเลยได้นี่
เดี๋ยวแน่แต่มันปล่อยถิ่มไม่ใช่
บอกตะหน่อย นั่น พอสันมาแล้ว
ไปเห็นลงไปประเดี๋ยวถามมาเลย
เนี่ยละบอลที่ได้ปลานี่
ยินบ่ดอกไอ้เหี้ยนะ โกรธเว้ย
หาวเรื่องแท้ไม่รู้เอ้ย
ตั้งตาเลยวะ วาน อีโม่ไอ้เหี้ยแต่แห่หน่อยยังวานมาแตกอยู่ เอามึงเอากูแห่หนีมึงบ่ล่ะ
มันต่ำบ่ล่ะ
เอามาดีเทียนึงเอามาดีเทียนึง ตามบอคนน่ะ จับเองจับบ่เป็น มันสูนบ่ เอามาใหม่เบิ่ง สูนอยู่บักห่านี่สูนขี้อยู่ดีครับ เอามาเบิ่งแจ้งเกลืออีหยังไว้วางงุ่ม บักหัวโลนขี้โม่ โอ้
เฮ้ยตัวเก่าๆ
ได้เฉย
สามตัว
ตีตู้เก่าๆอีก ตีตู้เก่าอีสงสัยมันอยากให้กินเอาเอาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ต้องจับบอลใส่เลย ทีมงานเพี้ยนไม่โล เอาเลยถึงไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก เฮ้ย
อยากเล่นน้ำ เล่นแล้วลากระยับเล่นแล้วเนาะ
เอาเลยเอาเลย
ถ่ายคลิปลง ยูทูบ
เอาเลยเอาเลยเอาเอาเอาจัดมา เอา เอาเสียงหน่อยไปงูมึง
ติดได้หรือติดจม เอาขึ้นมาวานมุมเลย มันลึกบ่นี่
สี่เมตรสี่เมตรสามตัวนี่
ตายตาย
นั่นมีไฟอยู่ อ่าเห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ ที่จะได้ก็ได้กินสารหน่อยนี่ โอเค บ่เฮ้ย
โอ้วานจังได๋ก็ถือเลยเว้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่เนาะ
ไงอยู่ครับผม
โอ
เห็นบ่ค้รับทำใหญ่ครับ
<laughs>
ใหญ่กันยัง
เขาท่าเขาท่า เอาไหมโลเตรียมพร้อม
วานยังไงก็ถือแล้วไม่รู้ รับตาวานยังถือเลย
เห็นป่ะบาทเดียวเห็นป่ะนี่พ่อเลยบ่นี่มีหอดปลาขาวผม เนี่ย
รับตาวานเลย
รับตาหวานไม่จริง
ยังไงก็ถือ
มาตรฐานของเขาอยู่
ยกแหขึ้น
งงงง
รับตา
รับตาวานกับรับตาเหี่ยวคือกันมาไม่โล
งงง
รับตาเหี่ยวมีคนเห็นเอาเด้
ข้าก็ไม่เห็นเขาเลย
แม่น
ป้าหน่อยๆบ่ต้องเออ ตัวนี้หน่อยไป
อ่าทีมงานเพื่อนไมโลปลดแล้วครับปลดแล้วมาตรฐาน อ่าตัวน้อยก็ปล่อยลงไปให้มันไปกินหัวอาหารให้ใหญ่
ปล่อยก่อนตัวหน่อย
เอาไมโลโตนลงไป
ตะเพียนไงเอาอยู่ติ
เอาละ
เอาไปเฮ็ดแดดเดียวโลด
ตัวนี้เอาตัวหน่อยๆเอาไปปล่อยก่อน วันนี้ตัวหน่อยครับไปปล่อย
น่า จัดไปจัดไป
นี่นี่อันนี้ปล่อยปะ
หาอยู่หากินบ้านเฮาครับ
ตัวนี้เอาไป
ให้ชั่วโอ้ไมโล
บัวไปนี่
แตกสุดจอม
นี่ได้อยู่
เห็นบ่
ฮะ ถามเรามึงเดียวเออเอาเลย
ไอ ตัวใดตัวนี้น้อยก็ปล่อย
เอาเอาป้าอันนี้ทะเบียนหน่อยไปปล่อยเบิดเลย
ฮะปล่อยพุ่นปล่อยพุ่นปล่อยซาพุ่นก็ได้ปล่อยซาพุ่นก็ได้ ตัวน้อย
ไอ้ไปดีซ่านี่ไอ้
ก็ได้ต้ม
อะ เดี๋ยวท่าพี่
ไปโอเคแล้วไป
ไอ้งุ่มนะ โว้ยมันสิทนบาดมือดีวาดเฮซานี่งุ่ม
อย่าร้ายเว้ย ผมมีกันเต็มเลยบอก
แล้วสี่เหลี่ยมนี่แหละก็ได้พอตุ่มเสียม
เอาละครับ
บอกอ้ายเกินผู้ขาด
ลุ่นกันเบิ่งครับ เฮดังนี่ ไม่รู้โตนลงไปวังหัน
กูใส่ไปหลายตัวเลยเฮีย
กับทีมงาน พี ไอ อือประหยัดใหม่พอหน่อยเลย โอ้ลึกเติบตัวนั้นนะ
ตัวนี้เอาเอาเดี๋ยว
เอาเอาไปเอาไปเอาไปโหลด
ไปไผเหียไปกูทำเองบอก
เห็นบ่บาทเดียวเต็มคู นั่นเห็นบ่ นั่นลงไปอีกนั่นเฮ้วันเบิดทุกดางโลดนั่นทั้งเตียงทั้งยังเงิน
ตัวนี้นี่
อาแต่งุ่มอยู่ครับไป นั่นปลามาทับผีมาแล้ว ปลามาผีมาแล้ว เดี๋ยววันแห่ให้ห้าวกันทั้งพี่น้อง นี่นะครับผมชีวิตความสุข ไร้ขีดจำกัด ปลาลูกเต่าวานแห่ครับ เอาแห่แล้วนี่วานนะครับเนาะไปว่ากันครับพี่น้อง ว่าสิลงจับปลาครับเล็กหน่อยครับผม พอดีพอแล้วบอกว่า มีคนมาหว่านแหในร่องน้ำ บ้านออกเลยมาจอบเบิ่งครับผม โทรมาโอ้ยอุตส่าห์สิไปหว่านปลาสะเดียว พลาดเลยครับ มาจอบเบิ่งแค่หน่อยพอมีแหงนะพี่น้องเนาะ